ไสหัวไปซะ ผู้หญิงชั้นต่ำอย่างแกไม่มีวันได้เข้าบ้านฉัน เสียงตวาดลั่น พร้อมน้ำที่สาดใส่หน้า พิมพ์ สาวส่งของจนเปียกโชกไปทั้งตัว แม่ของประธานหนุ่มโยนเงินปึกใหญ่ใส่หน้าเธออย่างดูถูก นี่เงิน5 ล้าน เอาไปแล้วเลิกจับลูกชายฉันซะยายกระจอก พิมพ์ยืนตัวสั่น น้ำตานองหน้า แต่เธอกลับปัดเงินนั้นทิ้งด้วยแววตาแน่วแน่ หนูรักเขาด้วยใจจริง ไม่ได้ต้องการเงินของใครค่ะ ทันใดนั้น นนท์ลูกชายสุดที่รักก็วิ่งเข้ามาโอบกอดพิมพ์ไว้แน่น ท่ามกลางสายตาไม่พอใจของแม่ นนท์ค่อยๆบรรจงใช้มือเช็ดน้ำบนใบหน้าให้พิมพ์อย่างเบามือ แล้วหันไปพูดกับแม่ด้วยน้ำเสียงเย็นชา แม่ครับ พิมพ์ไม่ใช่สาวส่งของจนๆอย่างที่แม่คิด เธอคือทายาทเพียงคนเดียวของมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศ ที่ผมขอร้องให้ปลอมตัวมา เพื่อดูว่าแม่จะยอมรับคนธรรมดาได้ไหม คำเฉลยนั้นทำให้แม่ประธานถึงกับหน้าซีดเผือด และทรุดลงกับพื้นด้วยความอับอาย เธอรีบกราบขอโทษสะใภ้หมื่นล้านทันทีที่รู้ความจริง สุดท้ายบททดสอบแห่งความรักครั้งนี้ จบลงด้วยงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โดยมีเพียงรักแท้และบทเรียนล้ำค่าที่เงินหมื่นล้านก็ซื้อไม่ได้